ฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดีครับ ผมก็วันนี้ก็จะ อยู่ในซีรีส์ครับแก้ปัญหา Power BI นะครับสำหรับผมเองนะครับที่ผมเจอนะครับ เดี๋ยวโชว์ปัญหาให้ดูแล้วกันว่าปัญหานี้ผมเจออะไรบ้างนะครับ ก็คือปัญหาแรกเนี่ยก็คือผมไม่สามารถสร้างกราฟได้นะครับ เดี๋ยว ขออนุญาตแสดงตัวอย่างให้ดูแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะนี่เราทำการนำเข้าข้อมูลก่อนนะครับ อันดับแรก โอเค โดยที่ enter data นะครับ โอเค แล้วก็ผมจะก๊อปข้อมูลจาก ChatGPT นะครับ ไปครับไม่ครบปุ๊บ นะครับ อันนี้ใครจะนำเข้าจาก Excel ก็ได้นะ แต่ว่าผมจะนำเข้าจาก ChatGPT นะครับ เราก็ loading ข้อมูลก่อน ขอเราอนุญาตไปเช็คเสียงนะครับว่าได้ยินไหมก็โอเคขึ้นอยู่นะครับ ภาพอาจจะไม่ชัดก็ขอโทษด้วยนะครับ โอเคครับ ทีนี้ เราขึ้นตารางเนาะ โอเค ทีนี้เราจะไปสร้างกราฟนะครับตัวที่ผมทำในตอนแรกเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ผมก็ติ๊ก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 ไปนะครับ แน่นอนว่าก็โชว์ตารางนั่นแหละ แต่ว่ามันจะ พอกดเป็นกราฟปุ๊บ มันก็จะขึ้นแบบ เอ้ย พลิกพลิกประหลาดประหลาดนะครับ มันอย่างเงี้ย มันทำไม่ได้นะครับ อันดับแรกนะครับ ก็คือ โดยปัญหาเนี่ย มันเกิดจากข้อมูลของเราอะ data type อะ เราไม่ มันไม่อยู่ในรูปของ ตัวเลขนะครับ เราก็แปลงให้มันตัวเลขก่อนนะครับ โดยการไปที่ home นะครับ แล้วก็ไปที่ transform data นะครับ นะครับ เห็นขีดๆพวกนี้ไหมครับ เราต้องแปลงขีดๆพวกนี้ให้กลายเป็นตัวเลขนะครับ โดยการ transform มันนะครับ ให้ replace นะครับ replace value นะครับ จากขีดๆนะให้กลายเป็นเลข0นะครับ แล้วก็ต่อไปคือช่องนี้นะครับ ขีดๆให้กลายเป็นเลข0นะครับ เอาไม่ขึ้นอีก ขอโทษ ขีดๆไปเลข0นะครับ ขีดๆไปเลข0นะครับ ปั๊บ ทีนี้เราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปที่ close and apply นะครับ รอมันแป๊บหนึ่ง ปึ้ง แล้วก็เราต้องมาแปลงร่างให้มันกลายเป็น decimal number นะครับ โอเค แปลงเป็น number นะครับ แปลง number นะครับ เดี๋ยวนี้เราก็ติ๊กออกใหม่นะแป๊บหนึ่ง แล้วก็ ทำให้มันกลับมาครับ สังเกตว่าข้อมูลเราสามารถแปลงเป็นกราฟได้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็ผมคิดว่าปัญหานี้ผมก็อาจจะไม่ได้เจอคนเดียวครับ เพื่อนๆอาจจะเจอครับในตอนเริ่มต้นในการทำกราฟนะครับผม ก็อาจจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่มาทำนะครับ ก็โอเคครับ ตรงนี้สวัสดีครับ